โอ้โอ้โอ้แหลก เปิดมาก็แหลกเลย กำลังจะเปิดคลิปเลย โอเคครับผมก็ สวัสดีครับ กลับมาผมอีกแล้ว HolyCheeseMan เดี๋ยววันนี้ผมก็ นี่ ตอนนี้ก็กลางคืนพอดีเลย แล้วก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้สิ ในเขตอะไรแล้ว ในแพ็กสิ ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว นี่ เพิ่งมาเลยเมื่อกี้เลย นี่ ซื้อมา แล้วก็เดี๋ยวนะ sell ก็ผมก็ไปเปิดหลังไมค์ประมาณ20กว่าอันก็ยังไม่ได้นะครับผม ไม่ออกเลย เปิดไปเป็น100อันไม่ออก ซื้อแมวมา แล้วเราก็จะมาเปิดกันต่อ แมวช่วยไหม เออ แคท โอ้ ได้มาเยอะอยู่ ได้มาเยอะ เยอะเกินแล้วตอนเนี้ย แพงด้วย ผมยังไม่มีตังค์ไปนี่เลยเนี่ย ขยายฟาร์มอะ โดนขโมยของด้วย แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ มันขโมยเนี่ย มันมองเข้าไปแล้วมันเห็นเนี่ย Celestial Berry เนี่ย เพราะว่าผมเอา Godly Sprinkler โรยไว้ ราดไว้ โดนขโมยไป มันเป็นสีขาวเรืองแสง น่าเป็น ช็อกโก แล้วก็ Celestial โอ้โห อย่างแพง แล้วมันก็ ดูดิ ขโมยไปแล้วก็ปักไอ้นี่ให้อันหนึ่ง ไม่คุ้มเลย ตรงนี้มีแค่ต้นไอ้นี่เอง เศร้ามากครับทุกคน จนอยู่โดนขโมยด้วย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ก็ผมก็วางหนูไว้ด้วย เป็นตัวฟาร์มเลเวลดีมากเลยครับผม คือความสามารถของหนูเนี่ย เอามาดูสิ นี่ ความสามารถของหนูเนี่ยครับผม ทุกๆ8นาทีเนี่ย หนูจะได้ EXP เสริมครับผม แล้วก็เราถ้าเป็นหนูสีน้ำตาลเนี่ย เราจะโดดสูงขึ้น ถ้าเป็นหนูสีขาวเราจะวิ่งเร็วขึ้นครับผม ซึ่งก็ มันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบว่า ใช้นกฮูกอะไรเงี้ยครับผม ถ้าแบบว่าเราใช้นกฮูกมันก็จะเร็วขึ้นแหละ แต่ว่า นกฮูกอ่ะมันจะให้เลเวล ตัวที่มันทำงานอยู่เท่านั้น ก็คือเราต้อง feed มันเรื่อยๆ แล้วก็ออนไลน์ อันนี้ก็ต้องออนไลน์ AFK ไว้เหมือนกัน แต่ว่า มันไม่ต้อง feed ก็ยืนเฉยๆได้เลย แล้วก็ไม่ต้องพึ่งนกฮูกด้วย ผมก็นี่แหละ ได้หนูมาผมก็วางไว้ เปิดกันดีกว่า ถือแมวเต็มมือเลย แมวนำพาซึ่งโชคลาภหรือเปล่า แพ็คแรกผ่านไป ผมก็รอฟ้าผ่าอยู่ ฟ้ายังไม่ผ่าเก็บตังค์ไม่ได้ มันผ่าไม่โดนผ่าไม่ลง เฮ้ย Moonflower ไออันที่ผ่าลงก็โดนขโมยเนี่ยมีผ่าลงอยู่เห็นไหม แต่ พอไปดูอันใกล้ๆเนี่ยบางอันมันยังไม่ลงเลยทุกคน นั่นแหละ เปิดเลย speedrun เปิดเดี๋ยวผมเร่งคลิปเลยตรงนี้ ผ่านไปแล้ว10แพ็คครับผม ไม่มีแววออกทั้งสิ้น12แพ็คด้วยเรามา41แพ็ค ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวอีก9แพ็คมาดูกันต่อครับผม ก็ ไปอีกแล้ว อีก9แพ็ค เปิดไปแล้ว20แพ็ค เน่า ไม่ออกเลยครับ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ออก เขาหลอกขายผมหรือเปล่าเนี่ย นกฮูก นกฮูกขี้โม้ เปิดต่อเลย ก็เปิดต่ออีก ลั่นไปแล้วแพ็คหนึ่งเปิดต่ออีก9แพ็คครับผม โอ้ไม่ออกเลย เป็น100แพ็คไม่ออกครับผม ออกยากมาก AFK ทั้งวันทั้งคืน เปลืองไฟ โอ้โห เหลือแค่10แพ็คแล้วทุกคน เปิดขนาดนี้ยังไม่ออกเลย มันมีไข่สีฟ้ามาด้วยไข่แล้วคนดู ร้านค้าขอดูก่อน ไม่มีอะไรเลย แวะ ก่อนจะไปเปิด 10 แพ็คสุดท้ายขอแวะทำใจก่อนครับ ไม่มีเลย Master Sprinkler ไม่มีแล้วด้วย ฟ้าก็ยังไม่ผ่า ขายของก็ไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่า mutate มันยังไม่เต็มที่ ผมรอมันเต็มที่อยู่พวก เนี่ย ลาด Master Sprinkler ไป ลาดไปหลายอย่างเลยอะ แล้วก็โดนขโมย <laughs> ดีเขาขโมยไปอันเดียว แต่เขาขโมยของทองไปด้วยเลย ไอ้นั่นมันโกงมากเลยอะ มันคืออะไรนะ ไอ้ Moon Melon นี่ก็ดี แต่ว่าที่เขาเอาไปนี่มันเป็น นี่เป็นอันนี้ ดีเหมือนกัน ขายแพงมากเลย แต่ว่านั่นแหละครับ ทำอะไรไม่ได้ ช่างมัน ไม่เป็นไรเราหาใหม่ หาใหม่ได้อยู่ โอเค แต่เนี่ยหาใหม่ไม่ได้ เหลือ2 วันแล้วทุกคน เราหก เนี่ย เหลือ2 วันกว่าๆ กับอีก10 แพ็คในมือ เปิดเลย โอ้ย โอ้โห รอบที่แล้วก็มาด้านหน้า รอบนี้มาด้านหลัง จะทำอะไรเนี่ย รวมกันแล้วอยู่ตรงกลางได้ไหม เอียงอะไรด้านหน้าด้านหลัง โอ้โห เศร้าเลยทุกคน เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วครับผม แพ็คสุดท้าย เมื่อกี้ก็ โอ้โห มาเฉียดเฉียด มาอย่างนี้อย่ามา โอ้ ไม่ออก เป็น100แพ็คก็ไม่ออก เศร้ามากครับผม โอ้ ฝนตก ขอฟ้าคะนองได้ไหม รออยู่ฟ้าคะนองอะ ไอ้ Star Caller นี่แทบไม่จำเป็นเลยครับผม ไว้เรียกดาว ดาวตก แต่แบบว่า ดาวมันตกเยอะมาก ตกง่ายมากครับทุกคน ทุกครั้งที่แบบ พระจันทร์ขึ้นอะ พระจันทร์ขึ้นไป5 นาที 10 นาที พวกมันลงต่อเลยนะ มันลงตามลงต่อไวมาก เยอะมากครับผม ติดเกือบหมดเลย อันนี้แบมบูผมเพิ่งปลูก นี่ติด ไปไหนก็ติดหมดเลยทุกคน อันนี้ไม่ติด ไม่ติดแฮะ ไม่ติด ติดเยอะมาก ติดเกือบทั้งฟาร์มเลยครับผม แล้วฟ้าผ่านี่แบบ มายากยาก อ๋อ ผมยังไม่ได้ให้ดูแมวใช่ไหม คลิปที่แล้วผมลืม ของในกล่องทไวไลท์ครับผม นี่ ทไวไลท์เขตนี่เลย ของในกล่องจะมีอยู่5ชิ้นครับผม เปิดมาที่ชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกเป็นนกฮูก นี่ ก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับผม คลิปที่แล้ว น่าจะไม่ได้เห็น หรืออาจจะได้เห็นไม่รู้ เป็นนกฮูก เฮ้ย หลับตาได้ด้วยเหรอ โอ้ย รูปปั้นมีพลังงานครับผม ย้ายมาดูง่ายๆหน่อย เดี๋ยว ย้าย โอ้ นอนล่ะ นี่ มาวางไว้ตรงนี้ นี่ครับผม ก็จะมีรูปพระจันทร์กับดาวด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นพระจันทร์เหมือนกัน เป็นลูกฮูก แบบเดียวที่มันยืนอยู่บนประตูนู่นเลยครับ เก็บไป ชิ้นที่2ก็จะเป็นทางเข้า ไม่รู้ว่าอย่างนี้มันเรียกว่าอะไร เหมือนซุ้ม ปากซุ้ม นี่ครับผม จะเป็นซุ้มขึ้นมา ไล่สีจากดำไปเทา เทาขาว แล้วก็มีดาวแปะอันหนึ่ง แล้วก็ต่อไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ต่อไปเป็นถังไฟ เตาไฟ อะไรสักอย่าง ที่คลิปที่แล้วผมก็ไม่รู้จะเรียกชื่อมันยังไงเหมือนกัน <laughs> ย้ายมา โอ้ย อยู่นี่ ก็จะเป็นเตาธรรมดาเลยครับ มี3เม็ดแปะทุกด้านเลย เม็ดอะไรไม่รู้ เหมือนเป็นเม็ด texture เม็ดเลโก้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟเหลี่ยมๆขึ้นมา เป็นไฟสีฟ้า ขึ้นมาแค่นี้แหละครับผม ทั้งเตามีแค่นี้แหละ ปีน เก็บ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เสา ใช่ เสา เสาก่อน โอ้ยเนาะ เก็บไป ปึ๊บ อ่ะ เสาย้ายมานี่ โอเค เสานี่ก็จะเป็นเสาอะไรครับ เหมือนฐานนกฮูกยืดออก ยืดยาว แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็น ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยครับผม จะเป็นรูปดาว ฝั่งหน้าหลังนี่จะเป็นรูปพระจันทร์ ดูยาก มองไม่เห็นพลิกตังนี่ครับผม เป็นรูปดาว เป็นรูปเสาไล่สีขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เก็บไป สุดท้ายเลยครับผม ก็จะเป็นรั้วหนาม รั้วหนามแหลมๆ บิดๆเบี้ยวๆอย่างนี้เลยครับผม สีโทนเดียวกันหมดเลย นี่ก็คือของ 5 ชิ้นจากอีเวนต์ครับผม ส่วนกล่องบัตรมูลมันไม่มาเลยครับผม ผมก็มาแวะมาเรื่อยๆนะ แต่ไม่เห็นเลย มีสักอันหรือเปล่านะ ไม่มี ไม่มี นั่นแหละครับ ไม่มี ไม่มีเลย บัตรมูล มีแต่กล่องทไวไลท์ธรรมดาครับผม ไม่ได้เลย เอาแมว แมว แมว นี่ครับผม ทุกๆเกือบนาทีหนึ่งจะนอน 20 วิ แล้วผลไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยครับผม ไม่รู้ว่ารวมที่กำลังงอกหรือด้วยหรือเปล่า จะใหญ่ขึ้น 1.5 เท่า 1.51 แล้วก็มี 6.07% ที่ Moon Type Moon Type นี่ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะลอง น่าจะมีวิกิอยู่มั้ง เดี๋ยวผมลองไปหาวิกิดูให้ผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ Moon Type Fruit จะอยู่หลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้ว จะยังอยู่ ก็มีเท่านี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายครับ